มาดูในเพลงล่องแม่ปิงกันนะครับผมก็ เมโลดี้จะยาวนิดหนึ่งนะครับ จะเป็นซอนซอนซอนลาซอนมีซอน ลาโดนะครับซอนก็นิ้ว2นะครับ3ครั้งนะครับลานิ้ว3นะครับถัดมา ลาซอนมีนิ้ว1นะครับมีซอน ลาโดนิ้ว5นะครับ อีกครั้งหนึ่งครับซอนซอนซอนลาซอนมีซอน ลาโดนะครับ ต่อไปนะครับ อันนี้ซอนก็นิ้ว1นะครับซอนลาซอนโด ซอนนิ้ว1ลานิ้ว2ซอนลาซอนโดนิ้ว4 2ครั้งซอนลาซอนโดซอนลาซอนโดต่อไปจะเคลื่อนมานะครับ มีเรซอนมีนะครับนิ้ว3 2 5แล้วก็3นะครับมีเรซอนมีนะครับ ต่อไปวรรคที่5นะครับ ซอนโดเรมีเรมีซอนมีเรโดเรนะครับซอนนิ้ว5ซอนโดนิ้ว1โดเรมี1 2 3เรียงไปนะครับเรมีซอนมีเรโด เรนิ้ว2นะครับเร ครับต่อไป วรรคที่7นะครับซอนเปลี่ยนนิดนึงครับเป็นซอนต่ำ ซอนโดเรมีนะครับซอนโดเรมีนิ้วเรียงกันนะครับซอนโดเรมี1 2 3 4นะครับ แล้วก็ต่อไปเรมีซอนมีเรโดเรนะครับเรจะใช้นิ้ว2ครับเรมีใช้นิ้ว3ซอนใช้นิ้ว5มีเรโดเร เรมีซอนมีเรโดเรนะครับพอเล่นต่อกันจะเป็นแบบนี้นะครับ ซอนโดเรมีเรมีซอนมีเรโดเรนะครับ ต่อไปวรรคที่9ซอนลาโดเรนิ้วก็เรียงนะฮะ1 2 4 5นะครับ1 2 4 5แล้วก็ตามด้วย มีซอนเรมีเรโดลา3 5 2แล้วก็4 3 2 1นะครับสเต็ปนิ้วตรงนี้จะมีการเคลื่อนนิดหนึ่งนะครับมีซอนเร3 5 2นะครับแล้วก็ มีเรโดลามีเรโดลามีจะใช้นิ้ว4นะครับ4 3 2 1นะครับดูใหม่อีกครั้งมีซอนเรมีเรโดลาแบบนี้นะครับ ต่อไป โดเรมีซอนลาโดเรมีนะครับ1 2 3แล้วก็1 2นะครับ นิ้ว1กับนิ้ว2นะครับโดเรมีซอนลา โดเรมีซอนลา แล้วก็ตามด้วยท่อนสุดท้ายนะครับซอนลาโดลาซอนซอนครับ ก็จะซอนลาโดก็นิ้ว4นะครับโดลาซอนซอน ในวรรคนี้นะครับ11 12จะเล่นต่อเนื่องกันนะครับ แบบนี้นะครับโอเค ทีนี้เรามาดูคอร์ดกันนะครับ เพลงนี้อยู่ในคีย์ C นะครับ คอร์ดแรกเป็นคอร์ด C นะครับ ซอนโดมีนะครับ โน้ตซอนอยู่ล่างสุดนะครับโน้ต G นะ แล้วก็คอร์ดต่อไปคอร์ด E minor ขยับแค่นิ้วเดียวนะครับ เปลี่ยนนิ้วกลางเป็นตัว T นะครับ แล้วก็ A minor นะครับ ลาโดมีนะครับ D minor นะครับ ลาเลฟานะครับ แล้วก็ตรงนี้ A minor เหมือนเดิม แล้วก็ต่อไปคอร์ด F ลาโดฟานะครับผมโน้ต A อยู่ข้างล่างนะครับโน้ตลาอยู่ข้างล่าง แล้วก็สุดท้ายนะครับคอร์ด G คอร์ด G นะครับยังไม่สุดท้ายนะครับ ซอนชีเรนะครับ ปิดท้ายด้วยคอร์ด C นะครับ ซอนโดมีนะครับผมโอเค ส่วนอันนี้ ก็ intro นะครับใช้ intro 1นะครับ ส่งเข้ามานะครับ แล้วก็ถ้าเราจะเล่นวนนะครับก็มากด fill in A นะครับในโน้ตตัวสุดท้ายของห้องนะครับ แต่ถ้าจะจบนะครับถ้าจะจบก็มา ending ตรง ending 1นะครับตรงโน้ตซอนลานะครับแล้วก็กด ending นะครับแล้วก็จะจบพอดีนะครับผม โอเคประมาณนี้นะครับ